สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาเพิ่มยอดหัวใจบน TikTok กันนะคะ มาทำยังไงมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เปิดแท็บขึ้นมาใหม่ค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า เค เอ็ม Social นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปที่เว็บอันแรกนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ และใครที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิก ก็สามารถคลิกสมัครสมาชิกตรงนี้ก่อนได้เลยค่ะ ขั้นตอนการสมัครก็ง่ายมากๆเลยนะคะ กรอกข้อมูลตามนี้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลที่ใช้ไม่จำเป็นต้องใส่ข้อมูลจริงของเราก็ได้ค่ะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ เนื่องจากเราเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปแล้วก็กดเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับหน้าตาของเว็บไซต์แบบนี้ค่ะ เข้าไปที่หมวดหมู่ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ TikTok นะคะ เพิ่มหัวใจตรงนี้ค่ะ แล้วก็สามารถเลือกบริการที่เราต้องการได้เลยนะคะ จากนั้นกลับเข้าไปที่ TikTok ของเราค่ะ ไปที่วิดีโอของเรานะคะ แล้วก็ก๊อปลิงก์ข้างบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่ตรงแถบลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ หนึ่งร้อย ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเวลาเฉลี่ยทั้งหมดนะคะ แล้วก็กดส่งตรงนี้ได้เลย เมื่อสั่งซื้อเสร็จแล้วก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าคำสั่งซื้อของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอก็สามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ ก็เข้ามาที่เติมเงินค่ะ ช่องทางของเราก็จะมีอยู่ สอง ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกก็เป็นการสแกน คิว อาร์ Code ได้ทุกธนาคารเลยค่ะ ขั้นต่ำ หนึ่ง บาทสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น ต่อครั้งนะคะ รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปค่ะ เราก็จะสามารถกดยอดเงินตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดจ่ายค่ะ แล้วก็สามารถสแกนจ่าย คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะคะ อันต่อมาค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ ก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างนี้ แล้วก็ดำเนินการได้เลยนะคะ ค่ะ ประวัติการสั่งซื้อค่ะ ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะคะ ด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะ ตอนนี้ออเดอร์ของเราที่สั่งซื้อไปเมื่อกี้ก็รอดำเนินการอยู่ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาใช้และมีปัญหาเล็กน้อยอาจจะเป็นเรื่องออเดอร์ของเราที่ล่าช้าก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลย เราก็จะเขียนหัวข้อเรื่องแล้วก็เขียนข้อความตรงนี้แล้วกดส่งตัวตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราหากเพื่อนของเราสนใจและได้เข้ามาใช้บริการ เราก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยค่ะ ค่ะ เราจะกลับไปดูยอดไลค์ของเรานะคะ ว่าตอนนี้ขึ้นหรือยัง เดี๋ยวขอรีหนึ่งรอบก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็ทำการขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกินก็ไม่ต้องตกตกใจไปนะคะ ก็เป็นการแถมของทางเว็บไซต์เรานั่นเอง ค่ะ แล้วก็นี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ เอ็ม เค Social นะคะ เป็นเว็บที่ดีมากๆเลยค่ะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้นะคะ สำหรับใครที่สนใจเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ